แผนกอะไรนะครับ
แผนกช่างก่อสร้างครับ
ครับวันนี้พวกพี่จะเอาอะไรมานำเสนอนะครับ
กล้อง ใช้กล้องก่อสร้างในการก่อสร้าง
ครับพี่ช่วยสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
อุ้ย ครับ ขอบคุณครับพี่คิดว่ากิจกรรมที่ทำที่พี่ได้มาทดลองให้พวกผมดูครับพี่คิดว่าสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมครับ
ใช้ได้ครับใช้ในอาชีพในงานก่อสร้างอะไรพวกนี้เป็นพวกกล้องระดับวัดระยะทางทำให้พื้นผิวงานก่อสร้างเรียบหรือว่าควบคุมงานอาคารสูงก็ได้ครับ
ครับ ครับพี่ครับผมขอลองใช้ได้บ้างไหมครับ
ได้ครับ
ครับต้องทำไงบ้างพี่
ก็จับมือส่องแล้วหมุนไปตามที่เราต้องการครับอยากส่องตรงไหน
ครับเห็นแล้วครับ ครับทีนี้พี่ช่วยพวกผมอธิบายหน่อยครับว่าซุ้มพี่ครับมีอะไรน่าดูบ้างครับ
ก็ อันนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะที่ว่าช่างก่อสร้างทำขึ้นมาครับเอาไว้แบบนั่งซักผ้าหรือว่าจะเป็นนั่งทำอะไรก็ได้ครับแต่จะเป็นโต๊ะเตี้ยๆแบบมินิมอลหน่อย
อ๋อครับแล้วอันนี้คืออะไรครับภาพ
อันนี้ก็จะเป็นงานศิลป์ที่ว่าช่างก่อสร้างต้องทำแบบฝึกเขียนแบบอะไรพวกนี้ครับมันจะเป็นมุมมองทางก่อสร้างครับแบบนี้
ครับอันนี้เป็นบ้านที่ทำจากโครงสร้างอะไรบ้างครับ
ก็ บ้านที่ทำจากพวกอันเนี้ยครับเป็น โมเดลที่ว่าเขานำวัสดุมาใช้พวกเนี้ยเป็นพวกฟิวเจอร์บอร์ดมั่งอะไรมั่งครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกสกอตไบรท์อะไรพวกเนี้ย
อ๋อครับ
นำ
ครับนอกจากนี้พวกพี่จะมีอะไรมานำเสนอให้พวกผมอีกไหมครับ
ก็ มีทางโน้นครับเป็นชุดป้องกันอัคคีภัยครับ
พี่พาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ก็เป็นชุดป้องกันอัคคีภัยครับเอาไว้แบบ สมมุติว่าเป็นอัคคีภัยแบบพวกไฟฟ้ารั่วหรือว่าอะไรพวกนี้ครับมันก็จะออกแบบ ขึ้นมาครับ ก็นอกนี้ก็จะเป็น
ครับ
พวกโครงสร้างไม้ ที่ว่าสร้างมาครับมันจะมีบอกอยู่ว่าเป็นโครงสร้างไม้ทั้งหมดเลยแบบบ้านไม้อะไรพวกนี้ครับนี่ก็จะเป็นโครงสร้าง
อันนี้เป็นโครงสร้างของบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นโครงสร้างของบ้านเลยพวกนี้เป็นตะเข้รางเป็นอะไรพวกนี้ครับก็จะขึ้นมาหมดเลย
ครับขอบคุณมากๆครับ